สวัสดีครับผมม่อน WY ครับผมมื้อนี้ก็มาตอบคำถามหลายอย่างเนาะ มีคำถามเข้ามาหลายก็บ่ได้ตอบก็สิมาตอบในคลิปนี้นะครับเนาะ หนึ่งเนาะ หนวดคือหลายแท้ครับไอ้ ไอ้ พ่อเพิ่นมีเชื้อทางแขกบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะ พ่อลุงก็หลายครับผม พ่อลุงก็หลายก็เลยหนวดหลายครับแต่น้อยครับ โกนยากครับ ใช้แบตเตอเลี่ยนโกนจั่งสิได้ มีดโกนห้าอันก็โกนบ่แล้วครับ รำคาญอยู่ครับมันมันหลายโพด โกนยากโกนลำบาก แล้วก็คำถามต่อไปเนาะ แข่ว เอ้อ แข่วนี่ แข่วคือเป็นจั่งซี้ มันเกิดจากผมนี่เป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ โรคเขาเรียก ในประเทศไทยมันเขาเอิ้นว่าโรคสังทองเนาะ ตั้งชื่อตามคนที่เป็น ครับ มันก็จะมีความผิดปกติของร่างกายของของเอิ้นของอิหยังวะ ของโครโมโซมบ่ นั่นล่ะครับ มันผิดปกติ มันจะมี มันก็บ่ได้ผิด มีแข่วครับ แข่วก็มีจำนวนน้อยกว่าปกติครับ ผม ผมมันก็บาง ผมก็จะบาง ผมอ่อน ผมบาง บางคนก็บ่มีผมเนาะครับ ก็ แล้วก็ เหงื่อ เหงื่อบ่ออกครับ เหงื่อบ่ค่อยออก ระบายความร้อนบ่ได้ดีครับ ถ้าร้อนหลายหลายก็จะ จะแบบร่างกายอุณหภูมิสูง ตากแดดบ่ได้โดนว่าง่ายง่าย แต่น้อยน้อยผมก็มักโดดโอ่งครับ โดดโอ่งน้ำ ยามมันร้อนร้อนก็โดดลงโอ่ง <chuckles> ช่วย มันก็ช่วยได้ครับ เพราะว่าผิวหนัง ผิวหนังผมมัน มัน มันจะแตกแห้งครับ มันจะแห้งแล้วก็แตกแบบนี้ครับ แขนแห้งแล้วก็แตก เพราะว่ามัน มัน มันบ่มีรูขุมขน ผิวมันก็จะแห้งไวแล้วก็แตก แตกง่ายครับ มื้อเช้าก็ทาครีมอยู่เดะ แต่ว่าตอนบ่ายบ่ายมามันก็เป็นแบบผิวแห้ง ก็แห้งก็แตก ปากก็กันครับ ปากก็สิโปครับ ก็เป็นโรคนี้ปากก็จะบวม หน้าผากก็จะกว้าง แต่ตอนน้อยน้อยนี่ก็ไปโรงบาลครับ ไปโรงบาลประจำ เข้าโรงบาลเป็นว่าเล่นครับ กินยา มียาหลายอย่างผมก็จำบ่ได้ดอก เพราะว่ามันแต่น้อยคัก ฉีดยา ตลอด แล้วก็มันก็เลยเฮ็ดให้ผมแบบเฮ็ดงานแบบว่าตากแดดตากอิหยังคักคักบ่ได้ เพราะว่า มันทนความร้อนบ่ได้ครับ ทนความร้อนบ่ได้ ถ้าใครสนิทกับผมเขาสิรู้ครับว่าผม ผมนี่ทนความร้อนบ่ได้ ถ้าร้อนนี่มันจะแบบหน้ามืดครับ แบบ มันก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ร่างกายมันบ่คือกันเนาะ ร่างกายแต่ละคนมันบ่คือกัน ผมก็เกิดมาแบบนี้เนาะ ก็อยู่ได้แบบนี้ แต่ว่าก็บ่เคยเป็นภาระใดไผดอกครับ ไปอยู่ก็ อยู่ไสเขาก็ ผมก็ดูแลเจ้าของ บ่เคยขอเงินไผมาโดนแล้ว สามสี่ปีแล้ว ก็หาเงินด้วยตัวเจ้าของเอง บ่เคยขอไผครับผม แล้วเป็นหยังบางคนคือว่าบอกผมหลายเดะว่าคือบ่เฮ็ดให้คนสงสาร คืออิหยัง เพราะว่ามันก็บ่ได้มีหยังสงสารครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้อยากได้อิหยังเนาะ บ่ได้อยากได้เสื้อผ้า บ่ได้อยากได้อิหยังหลาย เพราะว่ามันก็มีพอใช้อยู่ครับ มันก็บ่ได้รู้สึกว่ามันขาดหรือว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ แล้วก็ผมก็เฮ็ดเวียกบ่เก่งพร้อมแหละ จะไปขอเขามันก็บ่คือเนาะ เราก็มาอยู่ส่ำนี้เราก็ถือว่าโอเคแล้วครับ มีหมู่มีพวก มีนั่นมีนี่บ่ครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้คาดหวังอิหยังหลายเนาะ บ่ได้คาดหวังว่าจะได้นั่นได้นี่ก็ มันก็บ่ บ่ได้คาดหวัง มันก็บ่ได้เสียใจครับ ก็ซื่อซื่ออยู่ ก็มาอยู่นี่ก็ม่วนกับหมู่กับอ้ายสาธิต อ้ายปุ๊ ก็ยามแลงก็เฮ็ดกับข้าวกินก็ ก็ม่วนครับ ก็ม่วน แล้วก็ครอบ บ้านผมแบบละเอียดเนาะ บ้านผมนี่อยู่จังหวัดชัยภูมิครับ อยู่ชัยภูมิ อยู่อำเภอคอนสาร ทางไปเพชรบูรณ์ มันสิเป็นทางใกล้ใกล้ชุมแพครับ ชุมแพตรงไปเรื่อยเรื่อยมันจะเป็นทางไปเพชรบูรณ์ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ทุ่งลุยลายครับ มีท่อง ท่องเที่ยวมากมายครับ น้ำผุดทับลาว ทุ่งกะมัง เขื่อนจุฬาภรณ์ มีสนามกอล์ฟ มีสวนสัตว์ครับ อยู่บ้านก็ว่างว่างก็ไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวทางบ้านผมครับ หรือมีโอกาสก็มาเที่ยวมาหาผมอยู่นี่ก็ได้ มาอยู่กับอ้ายจอนนี่ อยู่กับอ้ายสาธิต อยู่กับอ้ายโต้ง อยู่กับเอ็มอีครับผม เอ็มอี ทั้งเบิดนี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้พี่โอเล่ก็บอกว่าจะกลับบ้านเนาะ ก็จะเหลือแค่ออกไปสองครับ ก็จะเหลือแค่ห้า ห้าคนละ ห้าคนที่จะอยู่นำกันต่อไป อยู่นำกันต่อไป ก็มีคนถามถึงเบลก็ เบลก็กลับบ้านแล้วครับ เบลก็กลับบ้านแล้ว แล้วก็ผมนี่เนาะ อายุยี่ ยี่สิบเจ็ดปีครับ มีคนถามอายุว่าคือบ่บอกอายุผม อายุยี่สิบเจ็ดปีครับ ก็เรียนอยู่ตั้งแต่ชุม ชุมแพครับ ม. สาม เรียนอยู่ชุมแพ ฮอด ม. หก แล้วก็ไปเรียนอยู่อุดรครับ อยู่อุดร ราชภัฏอุดรธานี เอาบ่จบแล้วครับ เกเร ไปเรียนราชภัฏอุดรหลายปีครับ อยู่อุดรหลายปีจนเลิงอุดรแล้วล่ะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ ไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีสองปีครับผม สองปีก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอก เฮ็ดเล่นแหน่ ใช้เงินแหน่ ใช้เงินหลาย ใช้ฟุ่มเฟือยเอาครับ บอกง่ายง่าย เงินก็เบิดแล้วครับ พอกลับ พอโดนจับกลับมาเงินก็เบิด เงินก็เบิดก็จักสิเฮ็ดหยังครับ บ่รู้ว่าจะไปเฮ็ดอิหยัง สิไปขายยาคือเก่ามันก็ถูก ก็เลยคิด เออ มาหาอ้ายจอนนี่ก่อนนะ เราก็บ่ได้มีหยังบ่ได้มีภาระก็อยากมาเที่ยวมาหาสิ่งใหม่ใหม่ครับ ผมมักไปเที่ยวมักไปนั่นไปนี่ บ่ค่อยมักอยู่ซื่อซื่อครับ ก็เลยได้มาอยู่นี่ล่ะ มาอยู่นำอ้ายจอนนี่ครับ อยู่นี่ก็ดีครับ ขอบคุณอ้ายเขาดูแลดีครับ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนอื่นรัก อ้ายปุ๊ เจ๊ริน อ้ายสาธิตก็ดูแลผมดีครับ รักผมปานน้องครับ แฮ่งอยู่บ้านเดียวกันเพิ่นก็ดี เพิ่นก็ดีนำผมคักครับ เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ลาไปแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยนะครับ